ำหอมพี่ดี ผู้หญิงมันต้องเอว ผู้หญิงมันต้องน้อง 5น้ำหอมแบรนด์ niche นะฮะที่ดีที่สุดแล้วของพี่นะครับคัดมาแล้ว 5 ตัวที่พี่คิดว่าเฮ้ยตั้งแต่ใช้น้ำหอมมาเนี่ยแบรนด์ niche เนี่ย5ตัวที่ว่าแจ๋วสุดๆแล้วนะครับแต่ว่าน้องน้องฟังพี่อย่างนะ พี่เป็นคนใช้น้ำหอมที่มีcriteria อยู่ 3 อย่าง ถึงจะเข้าตาไม่ได้ประการแรกคือว่าสมรรถนะต้องเทพ การกระจายตัวต้องดีความติดทนต้องได้ ประการที่ 2 คือ ใช้เป็น meeting ใช้ไป outdoor ใช้ไปสัมมนาได้ดูรวย ประการที่ 2 คือต้องดูรวยในสายตาคนอื่น และประการที่ 3 คือต้องมีพลังบนเตียงนะครับ คือง่ายๆเลยคือน้ำหอมที่ดีของพี่คือ ใช้แล้วผู้หญิงมันต้อง ใช้แล้วผู้หญิงมันต้องแบบว่าพึงใจต้องปรารถนาเราต้องรู้สึกดีกับเราต้องรู้สึกเคลิบเคลิบกับเราเวลาที่อยู่ด้วยกันสองเพราะงั้น3ข้อนี้ถ้าได้จะผ่านใจพี่แบบอ่ะพี่คัดมาให้แล้ว 5 ตัวที่พี่คิดว่าดีที่สุดน้ำหอมแบรนด์ niche ของพี่ครับ อันดับที่5นะฮะ สูโลกิตตัว Rabbit พี่รู้เลยหน้าตาแบบนี้กล่องเนี้ย Rabbit คือกระต่ายสัตว์ที่ชอบในการสืบพันธุ์หรือชอบในการผสมพันธุ์แล้วกัน ถ้าน้องเรียกกระต่ายเราจะรู้ว่าโหกระต่ายนี่มันหูมันมี อะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นน้ำหอมที่กลิ่นน่ารักนุ่มนวลเซ็กซี่นะ มันน่ารักมันนุ่มนวลมันเซ็กซี่กลิ่นมันมีความแป้งเบาๆ floral หวานๆแล้วไม่มีความกลิ่นแครอท มันมีการความเป็นกลิ่นแครอทหวานๆตามๆน้ำผึ้ง floral นวลๆกลิ่น deep ๆน่ารักมากธุรกิจตัวกระต่ายเนี่ยมันให้พอน้องฉีดไปเนี่ยพอน้องดมน้องใช้รู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนว่าเรากลับมามีความรักอีกครั้งในตอนอายุ 18 ตอนที่น้องอายุวัยรุ่น 18 ก็ได้แหม18 14 ก็เร็วไป น้องกลับมามีความรักอีกครั้งในตอนที่น้องเป็นวัยรุ่นแล้วกัน แล้วก็คือว่ารักครั้งแรกในชีวิตอะรักครั้งแรกในชีวิตแล้วจังหวะที่อยู่ด้วยกันสองคนแล้วน้องก็ทำแบบกระต่าย ทั้งวันทั้งคืนอะไร น่ารักนุ่มนวลชวนฝันแต่เป็นน้ำหอมที่เอาไว้ใช้ขึ้นที่นอนที่แท้จริงเลยสุรกิจตัวกระต่ายนะครับ อันนี้คืออันดับ5อันดับ4เนี่ย Xerjoff Renaissance จริงๆ แล้วอันดับ 4 เนี่ย พี่ก้ำกึ่งระหว่าง 2 ตัวระหว่างเรเนซองกับโทริโน21 ของบ้าน Xerjoff เหมือนกัน คือทั้ง 2 ตัวเป็นน้ำหอม citrus ที่สะอาดสะอาดแต่เซ็กซี่ ซึ่งเราจะไม่ค่อยเจอในชีวิตเราน้ำหอมที่เป็น citrus เอามะนาวเด่นมะกรูดน้ำมะนาวเด่นมะกรูดน้ำที่กลิ่นมันเซ็กซี่เซ็กซี่สะอาดสะอาด และเป็นกลิ่นที่น้องคิดว่าโหน้องดมเสร็จน้องผู้หญิงโอ้โหน่าใช้มากน่าใช้มากกับผู้หญิงสักคนหนึ่งสะพรึงคือ Xerjoff เนี่ยเรเนซองเนี่ยพอน้องดมเสร็จวืดเนี่ยน้องจะรู้สึกว่าโหขนน้องนี่แม่งลุกเกลียวเลยขนน้องนี่แม่งลุกเกลียวเลยคือมันเป็นน้ำหอมที่มันเป็น citrus สะอาดมาก่อนเหมือนสายลมที่ผ่านจากป่ามะนาวเนอะ แล้วกลิ่นดิบดีเข้าไปในจมูกเข้าไปในปอกโล่งๆแล้วกลิ่นแบบโอ้โหมันช่างเป็นสวนมะนาวที่มันเซ็กซี่มากๆ คือน้ำหอมส่วนใหญ่น้ำหอม citrus มะนาวส่วนใหญ่มันก็จะให้ความรู้สึกว่าสะอาดสะอาดสปอร์ตสปอร์ตใช้ง่ายๆเพลินๆแต่ว่าอันนี้เป็นมะนาวที่โคตรวาบหวามเลยความติดทนการกระจายตัวนี้ดุจเทพเลยนะ แต่พี่ให้เรเนซองมากกว่าโทเรโน21พี่คิดว่าเรเนซองเนี่ยโน้ตกลางๆเนี่ยมันละมุนละไมกว่า แต่โทเรโน21เนี่ยมันมีความกระแทกกระทันมากกว่า เพราะงั้นอันดับ 4 ของพี่นะครับ Xerjoff Renaissance อันดับ 3 นะฮะ MFK Aqua Vita Forte Aqua Vita Forte ของบ้าน MFK ไม่ใช่Baccarat 540 นะคนละตัวนะคนละตัวนะครับ Aqua Vita Forte พี่ยกย่องให้เป็น MFK ที่ดีที่สุดในชีวิตพี่แล้วอ่ะ น้องเอ้ย มันเปิดด้วย citrus แต่ว่าตบวานิลา แต่โน้ตหลังๆ มันทิ้งด้วยแป้งแป้งน้ำผึ้งนวลนัวไม้ไม้ สุดยอด พี่อะเซอร์เซอร์ที่ชอบน้ำหอมไฮโซไฮโซ เพราะว่ามันไปเติมเต็ม character ที่พี่ขาดมากๆ Aqua Vita Forte มันมีความไฮโซของผู้ชาย S Class ผู้ชายหล่อๆ S Class คนที่มีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว แต่ว่าเป็นคนที่เซ็กซี่ มาเป็นผู้ชายที่เดินไปไหนผู้หญิงก็มักจะมองตามเดินตามหรือแม้กระทั่งไปขอ contact แหละเขาเป็นผู้ชาย S Class ที่หล่อ หล่อแล้วเขาเซ็กซี่มากๆ รูปร่างหน้าตาเส้นผมทรงผมเขาอะไรประมาณนี้คือเขาเป็นตัว Aqua Vita Forte โอ้ยสุดๆ น้องเอ้ยถ้าน้องเคยลอง Baccarat 540 แล้วพี่อยากให้น้องเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ถ้าน้องลองตัวที่ชื่อ Aqua Vita Forte ได้สักทีน้องจะเข้าใจมิติของน้ำหอมที่มัน S Class เป็นผู้ชาย S Class ที่ ระดับพ่อ ระดับตัวพ่อ ดีมากอันดับ 3 ของพี่ MFK Aqua Vita อันดับที่ 2 Amouage Serge น้องจะคุ้นชินกับความเป็น Amouage คือน้ำหอมที่กษัตริย์เป็นคนสร้าง จริงๆ แล้วกษัตริย์เป็นคนสร้างจะเป็นแบรนด์กษัตริย์จริงๆ ทีนี้น้องก็จะไว้ใจได้เลยว่าถ้ากษัตริย์เป็นคนสร้างน้ำหอมขึ้นมาตัวหนึ่งเขาคงไม่สร้างน้ำหอมไก่ๆกากๆให้เสื่อมเสียพระเกียรติ Amouage เนี่ยพี่ว่ามันเป็นน้ำหอมพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือว่ามันเป็นน้ำหอมที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหรือจินตนาการที่ลึกล้ำและเยอะแยะ มันเป็นสิ่งที่ต่อให้เด็กมาพ่นดมแล้วนึกภาพเด็กก็จะนึกภาพถึงอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะเป็นจินตนาการที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมา Amouage ตัว Serge มันเป็น citrus และมันมีความเป็นกลิ่นควันควันกำยานกำยานมีความเป็น smoky smoky แต่กลิ่นมันเซ็กซี่มาก มันเป็น citrus ที่น้องหลงไปดมแล้วน้องเลิกดมไม่ได้อะมันสะอาดมันเซ็กซี่ มันยั่วยวนมันเป็นจังหวะมิติที่น้องแบบว่าต้องนั่งนั่งนั่งนอนนอนเอกเนกเขนอยู่ในพระราชวัง แล้วพระราชวังเนี่ยเป็นพระราชวังที่บรรยากาศโปร่งเปิดเปิดมีแสงแดดอุ่นๆเข้ามา น้องกำลังนั่งทานผลไม้กับไวน์แดง แล้วน้องกำลังมีความสุขกับมเหสีหรือนางสนมของน้องอะไรประมาณนี้ The King of Love ที่แท้ true เลย Amouage Serge Amouage Serge อันดับ 2 ของพี่ คราวนี้มาถึงอันดับ 1 ในใจพี่เนี่ย น้ำหอมตัวไหนที่เฮียเป๊กคิดว่าสุดที่สุดที่สุดเป็นเบอร์หนึ่งในใจพี่ของน้ำหอมแบรนด์นี้ที่คิดว่าแจ๋วสุดๆ ทั้งสมรรถนะของเขา ทั้งในการใช้ที่ดูรวยในสายตาคนอื่น และดูเซ็กซี่มากๆในสายตาผู้หญิงโดยเฉพาะที่เวลาที่เอาไว้อยู่ใกล้ๆกันสองคนนะ Parfums de Marly Andrée อันดรายอันดรายหรืออันแดรเนี่ยครับน้องจะคุ้นชื่อคำว่าอันดรายอันดรายนะมาจากเกมชื่อว่า Assassin's Creed นะครับภาคแรกเลยภาคแรกเลยพระเอกก็จะชื่ออันดรายเหมือนกันอันแดรคือ บอมที่อลังการ หรูหราอลังการมาก บ้านแบรนด์เขาเนี่ยแบรนด์เขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวนู้นตัวนี้เลตอนหรือกาลเว่หรือว่าตัวคลายเนี่ย มันจะให้ taste ของผู้ชาย high class taste ผู้ชาย high class S class แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี character ที่แตกต่างกัน อย่างเช่นเลตอนก็จะดูดุดูมารคาลายเนี่ยก็อยู่เป็นสายมืดไปเลยอะไรประมาณนี้หรือว่ากาลเวก็สายสว่างสว่างตัวอันตราหรืออันตรามันเซ็กซี่วาบหวามยั่วยวนคือตัวที่เอาไว้ขึ้นที่นอนของบ้าน PDM แต่ว่าพี่บอกแล้วไงด้วยความที่เป็นเนื้อตัวตนของ Parfums de Marly คือมันไม่เสียความเป็นผู้ชาย S class ผู้ชาย High class พูดจริงๆว่าสุดยอด พูดจริงๆว่าสุดๆเลย มันเซ็กซี่ มันไม้ มันเป็น cardamom มันเป็นวานิลา มันหอมกรุ่น มันยั่วยวน แต่มันไม่สูญเสียความรวยความไฮโซเลยแม้แต่น้อย อันแตรคือสิ่งที่น้องใช้ไป แล้วน้องไปเจอผู้หญิง อันแตรคือสิ่งที่น้องใช้ไปแล้วผู้หญิงดมจากซอกคอแล้วผู้หญิงจะบอกว่าโอ้โหวันนี้ขอสักสองสามที อันแตรยั่วมาก อันแตร มากด้วยความที่สัญลักษณ์เขาเป็นม้านะก็เป็นม้าควบแบบนี้เพราะงั้นน้องใช้ตอนนี้ทุกทีเนี่ยน้องต้องสักสองยกนะครับอย่าไปยกเดียวนะเพราะนี่ที่บอกในกล่องต้องม้าคู่เนี่ยสุดๆ อันนี้คือเบอร์หนึ่งของพี่แล้ว อันนี้คือเบอร์หนึ่งของพี่แล้วนะครับในการที่เป็นน้ำหอมแบรนด์ niche แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเป็นน้ำหอมแบรนด์ดีไซน์เนี่ยพี่ก็มีดีๆ 5 ตัวที่เอาไว้ใช้กับผู้หญิงและเอาไว้ใช้ดูรวยในสายตาคนอื่นเหมือนกันนะครับซื้อตามได้ถ้าชอบพูดจริงว่าไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะเดี๋ยวจะผลิตมาให้เรื่อยๆนะ